เห็นคนเขายืนมองอยู่อะ
เดี๋ยวไปหาที่บ้าน
ไม่เป็นไร
ผัดเผ็ดปลาดุกเราอร่อยนะ จริง ยี่สิบบาทมีแต่เนื้อไม่มีหัว ให้ไปชิม
น้อยถ้าปลามันร้อนไม่ต้องเอาไม้ออกก็ได้เดี๋ยวปลาเขาจะเละ
อ๋อ หนูหนูหมุนหนูหมุนเอาไม่
เอาไม้ไปเลย หมุนรู้แล้วเวลาเขาหิ้วไปนะปลามันตัวย่นไม่เอาไม้ออกก็ได้
อ๋อ จ้ะ
เพราะปลามันร้อนไม่มีกระดาษ
ปลาตัวอะไรคะ สามสิบบาทค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ใส่เลยเหรอ
ใส่ไปเลยทั้งไม้เลยเพราะว่า
ขายอาหารนะคะอาหารสำเร็จรูปนะคะ ตอนเช้านะคะ
จ้าจ้ะ
หลังเลิกงานเนาะก็มาแวะตลาดกันนะคะ
เลือกก่อนจ้าแกงยี่สิบบาท
ปลาดุกย่างก็ตัวละ สามสิบ นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ร้านนี้จะขายดีจะเน้นไปทางปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็ปลาย่างอื่นๆเนาะที่ขายดีสุดๆก็ปลาดุกย่างนี่แหละค่ะ
ตังทอนค่ะ สามสิบ
ตัวละ สามสิบ บาทตัวใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีแกงถุงแกงสำเร็จรูปด้วยนะคะ
แกงยี่สิบบาทนะคนปลาดุก สองตัวนะ
ก็จะเป็นถุงละ ยี่สิบ ไม่แพงนะคะ จะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆเนาะขายตอนเช้านะคะ ในตลาดนัดเนาะขายดีมากเลยนะคะ ปลาดุกย่างตัวละ สามสิบ แบบนี้หายากนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ ช่วงเช้าๆจะขายดีนะคะให้กับ
เห็นคนเขายืนมองอยู่อะ
เดี๋ยวไปหาที่บ้าน
พนักงานโรงงานนะคะ ที่เลิกงานมาเนาะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเลยนะคะ กับข้าวถือว่า
ไปดูหนู
ไม่แพงมากเลยนะคะ แถม
เอาสองตัว
อร่อยอิ่มด้วยนะคะเนาะดูตัวละ
ขอบคุณนะคะ
สามสิบ บาทตัวใหญ่มากเลยนะคะ
เลือกก่อนค่ะ
เคยไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็มีหลายร้านนะคะ
ก่อนค่ะ
จะตัวไม่ใหญ่เท่านี้เนาะ
เลือก
ก็เก็บบรรยากาศตอนเช้าการซื้ออาหารเช้าหลังเลิกงานของไอรี่มาฝากนะคะ
สามสิบบาท
ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถุงละ ยี่สิบ บาทก็ไม่แพงนะคะ แกงถุงสำเร็จรูปก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่ไหนจ๊ะ จ้ะ ทอนตังค์ให้หน่อยสี่สิบ รับตังค์สิ รับตังค์สิ บอกว่าให้รับตังค์ขายลูกไปหน่อย ทำไมอ่ะทำไม